จำนวนไม่น้อยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
นะถ้าเล็ดลอดไปได้นี่ก็ไม่รู้นะคะจะไปทำอันตรายอะไรที่ไหนยังไงเหมือนกันนะคะหลังโซเชียลได้มีการแชร์คลิปหนุ่มชุดดำเขาใช้ไขควงงัดแงะไฟท้ายรถยนต์ของญาติคนไข้ที่นำไปจอดในลานจอดรถของโรงพยาบาลปลวกแดงค่ะล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ล่าตัวจนพบจับได้พร้อมของกลางไฟท้ายสารภาพว่าไม่คุ้มจริงๆค่ะต้องถูกไล่ออกจากงานด้วยค่ะ
ค่ะ
ย้อนไปดูเหตุการณ์จากคลิปที่มีชายรูปร่างผอมสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นกางเกงขายาวสีดำสวมแมสจอดรถไว้ที่ลานจอดรถค่ะพร้อมทั้งยืนทำทีเป็นคุยโทรศัพท์แล้วก็เดินดูลาดเลามองซ้ายมองขวาพอสบโอกาสปลอดคนก็เดินไปที่ท้ายรถของผู้เสียหายเปิดท้ายกระบะแล้วก็ใช้ไขควงงัดแงะชุดไฟท้ายมาได้หนึ่งข้างค่ะแล้วก็วางไว้ก่อนจะงัดอีกข้างหนึ่งตีเนียนเหมือนทำทีว่ามาถอดรถของตัวเองค่ะจากนั้นก็ได้หิ้วไฟท้ายเดินไปอย่างใจเย็นนะคะไปใส่ไว้ในรถของตัวผู้ก่อเหตุเองยี่ห้อ Isuzu D-Max สีเทาดำหมายเลขทะเบียนขพ838 5380 ระยองค่ะที่ด้านเบาะหลังคนขับแล้วก็ขับรถออกไปคาดว่ารถเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันจึงเป็นเหตุให้ก่อเหตุลักขโมยในครั้งนี้ค่ะล่าสุดพันตำรวจโทวราวุฒินิตยวันรองผู้กำกับการสืบสวนพร้อมชุดจับกุมสืบสวนสภ.ปลวกแดงระยองก็ได้นำตัวนายชินกรคูมีปกรณ์อายุ 26 ปีซึ่งเป็นชาวตำบลห้วยสีเสียดอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยโจรแสบขโมยไฟท้ายรถกระบะรายนี้ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปลวกแดงแกะรอยจับกุมตัวได้ที่บ้านที่จังหวัดเลยค่ะก็ได้นำตัวมาสอบสวนทันทีนะคะผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุไปหาหมอที่โรงพยาบาลบังเอิญวันนั้นไฟรถของตัวเองเนี่ยแตกและกำลังจะกลับบ้านที่จังหวัดเลยค่ะเหลือบไปเห็นรถยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่จึงได้เข้าไปงัดไฟท้ายรถยนต์แล้วก็ขับรถของตนเองกลับบ้านไปโดยไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยแอบถ่ายคลิปไว้จนมองเห็นคลิปของตัวเองว่อนในโลกโซเชียลพ่อแม่ก็เห็นด้วยค่ะคนที่รู้จักใครเห็นก็จำได้ในที่สุดก็ถูกไล่ออกจากงานเพราะว่าทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมยอมรับว่าไม่คุ้มจริงๆค่ะ